สวัสดีครับและนี่เรากำลังขึ้นเรือนะฮะเรียกว่าข้ามฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้แล้วจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูนี่ นี่ฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีประธานนะครับ มีสมชายมีกุ้งมีเนยนะฮะนี่ฮะนั่งอยู่ท้ายเรือเลยนะครับ เรียกว่านั่งกันอยู่ท้ายเรือเลย นี่ฮะชมบรรยากาศสวยงามนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยฮะท้ายเรือเลย ยังไม่กล้าออกไปฮะลมมันแรงมาก ครับและนี่เรากำลังนั่งเรือข้ามนะครับ จากเรียกว่า โอ้โห มีนกฮะดูนกบิน ข้ามจากสวนสัตว์นะครับสวนสัตว์เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งฟากนู้นนะครับ ที่จะไปดูนี่ฮะโดมดิสนีย์นะครับ และนี่ฮะ นี่ครับมีนกนางนวลด้วยบินสวยงาม จากสวนสัตว์นะฮะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของซิดนีย์นะฮะ เป็นโดม เป็นโดมนะครับโดม และนี่เป็นสะพาน นะครับที่เราข้ามมาเมื่อช่วงเช้านี่โอ้โห บอกว่าลมแรงนะแต่เรือนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูฮะดูใกล้ๆสวยงาม นี่คือสัญลักษณ์ของซิดนีย์ออสเตรเลีย เขาบอกว่าใครมาถึงซิดนีย์แล้วถ้าไม่ถ่ายภาพนี้ ยังมาไม่ถึงนะครับ เป็นอะไรที่บ่งบอกไปเลยฮะ เป็นสัญลักษณ์